สวัสดีครับทุกคน สวัสดี FC ปิศาจแดงทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ทีมอื่นๆด้วยเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่ลงคลิปแรกไปแล้วก็มีเพื่อนๆน่าจะแทบทุกคนนะฮะตามผมมาจากทาง MotoGP ทาง F1 บ้างนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนนะครับ ส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจมาร่วมพูดคุยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทราบดีนะครับว่าในคลิปแรกเนี่ยมีข้อผิดพลาดหลายอย่างมากๆ แต่พยายามจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นในโอกาสต่อๆไปนะฮะใครที่เพิ่งมาเจอมารู้จักกันก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยเนาะวันนี้เรายังคงตามต่อในประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับกับปิศาจแดงหลังจากที่พวกเขาเนี่ยบุกไปพ่ายนะครับยังบอยถึงถิ่นที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย2-1นะฮะใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับ จริงๆมันมีกระแสดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับแต่ในคลิปวันนี้ผมจะยกมาวิเคราะห์เนี่ยประเด็นเดียวนะครับที่ จริงๆมันมีต้นสายปลายเหตุเนี่ยมาจากอดีตนักเตะของแมนยูนั่นแหละนะฮะแล้วก็เป็นอดีตนักเตะของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับทุกคนน่าจะจำเขาได้ดีแล้วนะฮะนั่นก็คือริโอ เฟอร์ดินานด์นะฮะ ก็เป็นนักเตะสิ <laughs> เกือบแล้วก็เป็นนักเตะนะครับในรุ่นราวคราวเดียวกับโอเลกุนนาร์โซชานั่นแหละนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นในส่วนของนักเตะน้องใหม่ของทีมนะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดผู้ซึ่งลงไปให้แมนยูในแค่2เกม2นัดนะครับเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็มาเจอกับยังบอยเนี่ยแต่ถลุงประตูไปแล้วถึง3ประตูนะฮะ ประเด็นดราม่าที่ เฟอร์ดินานด์พูดถึงก็คือมันเป็น moment ที่ ในตอนที่โรนัลโดเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับน่าจะประมาณเลยประมาณ20นาทีสุดท้ายนะครับราวๆนั้นแหละก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วก็เปลี่ยนลินการ์ดเข้ามาแทนเนี่ย ในจังหวะที่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เฟอร์ดินานด์เนี่ยแกไปได้ไปรับชมเกมการแข่งขันเนี่ยทั้งหมด90นาทีหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปเห็น ในส่วนของสื่อที่เขาโพสต์ภาพนิ่งโพสต์อะไรมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไปว่า คือไปวิพากษ์วิจารณ์ ในส่วนของพฤติกรรมของโรนัลโด้นะฮะว่า อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่โรนัลโด้เนี่ยไปยืน อยู่ข้างๆสนามนะครับไปยืนขนาบข้างเคียงคู่กับโอเลกุน่าโซชาผู้ซึ่งเป็นกุนซือเนี่ย แล้วก็อาจจะมีทีท่าเหมือนประมาณว่าชี้ไม้ชี้มือนะครับหรืออาจจะแบบว่าตะโกนนะครับแหกปากแบบว่าสั่งการลูกทีมเสมือนว่า ตัวเองเนี่ยเป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยโค้ชหรือเป็นอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบัญชาการเกม ซึ่ง โดยหน้าที่เนี่ยเขาเป็นนักเตะครับเขาไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้จะต้องเป็นโซชานะครับที่จะต้องจัดการว่าอย่างนั้นซึ่ง ทางริโอ เฟอร์ดินานด์ก็ยัง กระซิบบอกนะฮะมาถึงโซชาว่าแหมถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยผมจะไม่เข้ามาทำแบบนี้หรอกผมจะให้เขานั่งลงไปซะ นะฮะ ประเด็นนี้มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะแอบกังวลในเสถียรภาพนะครับของทางการบริหารจัดการทีมของโอเลกุน่าโซชาหรือแม้กระทั่งโดยรวมทั้งหมดในทีมนะครับว่ามันจะส่งผลเสียหรือเปล่าเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนที่โรนัลโดจะมาที่นี่เนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าวในเรื่องของผลงานการคุมทีมนะครับของโซชาที่อาจจะไม่ถูกใจแฟนปีศาจแดง กันน่าจะทุกมุมโลกอะเนาะ ก็คืออาจจะความเด็ดขาดอาจจะไม่ค่อยมีหลายคนอาจจะไม่ชื่นชอบตรงนี้นะครับ เรียกว่าแล้วก็การกระตุ้นลูกทีมการมีส่วนร่วมนะครับการที่จะทำให้ ผู้เล่นฮึกเหิมขึ้นมาเนี่ย น้อยนะครับมันอาจจะดูแบบว่าหน่อมแนมเกินไป บางคนถึงขนาดบอกว่าบารมีไม่ถึงบ้างฝีมือไม่ถึงบ้างอะไรประมาณนี้ แล้ว กรณีที่มาในแบบนี้แล้วโรนัลโด้มาอาจจะเหมือนฟ้องด้วยภาพนะฮะฟ้องด้วยภาพมาแบบว่าเฮ้ยแบบว่ายืนเคียงข้างกันเนี่ยเหมือนประมาณว่าโซชาอาจจะยืนหลบๆอยู่ข้างหลังเสียด้วยซ้ำเนี่ย มันอาจจะดูไม่ดีกับเสรีภาพอะไรประมาณนั้นนะครับมันอาจจะ บางคนอาจจะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยผมเข้าใจนะครับว่า FC ปิศาจแดงทุกท่านเนี่ยที่พูดเนี่ยก็คือต้องการอยากจะให้ทีมเนี่ย แข็งแกร่งมากที่สุดชนะมากที่สุดหนีความพ่ายแพ้ไม่อยากจะเจอตรงนั้นแหละไม่ว่าความเห็นนั้นจะออกมารูปแบบไหนจะอยากให้ใครอยู่อยากให้ใครไปหรืออยากให้มันออกมาบวกมาลบก็ตามนะฮะทุกคนแต่ ถ้ามองอีกมุมนึงก็คือถ้าสมมติว่าเสถียรภาพมันขาดหายไปหมายความว่า ถ้า โรนัลโด้เนี่ยมีบทบาทเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ นะครับมันจะทำให้โซชาจากที่แบบว่าภาพลบๆเนี่ยอาจจะเริ่มที่จะแบบว่าทำแม่งขึ้นเนี่ยคนอาจจะมองว่า แบบนี้ก็อาจจะพูดที่เล่นที่จริงไปว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ไหวแบบนั้นทำไม พี่โดของเราเนี่ยไม่ควบ2ตำแหน่งไปเลยซึ่งโดยทฤษฎีมันทำยากนะฮะหมายถึงว่าถ้าโดยอย่างเป็นทางการเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าโดยภายในทีมเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้แหละแต่มันต้องยอมกันฮะมันต้องยอมกัน แล้วโซชาจริงอยู่นะครับว่าอาจจะเคยเล่นเคียงคู่กับโรนัลโด้มาบางคนบางท่านอาจจะมองว่าเขาเป็นเพื่อนกันมันไม่ขนาดนั้นนะฮะ คือคนละรุ่นครับ โดเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายๆของโซชาแล้วนะครับจะบอกว่า เป็นเพื่อนกันคงไม่ใช่นะครับถ้าเป็นโซชาเป็นเฟอร์ดินานด์ถ้าเป็นโซชาเป็น รอยคีนอย่างนี้เป็นแกรี่เนวิลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่โรนัลโดนี่อาจจะรุ่นถัดมานิดนึงอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ามุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าริโอ เฟอร์ดินานด์เนี่ยแกได้ดูเกมครบหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ลูกที่มันเป็นประเด็นดราม่าจริงเนี่ย มันเป็นในจังหวะที่โรนัลโดเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ ที่กรรมการเนี่ยตัดสินฟาวล์ตอนนั้นก็คือนักเตะของยังบอยนะครับเขาไปทำฟาวล์ คือก่อนหน้านี้นักเตะคนนี้เขาได้1เหลืองไปแล้วฮะ ได้ใบเหลืองแล้วทีนี้ พอตัดสินในตอนนี้มันก็จังหวะที่มันก้ำกึ่งนะครับมันก็มองเหมือนประมาณว่าเฮ้ยจะได้ใบเหลืองก็ได้นะในมุมมองของ แมนยูมุมมองของโรนัลโด้นะฮะแต่กรรมการเนี่ยเลือกที่จะไม่แจกใบเหลืองที่2นะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้โรนัลโด้รวมทั้งบรูโน่นะครับที่ออกถูกเปลี่ยนตัวออกไปก่อนนั้นนะอาจจะขึ้นมานะครับแล้วก็แบบว่ามีท่าทีชี้มงชี้ไม้อะไรประมาณนี้ภาพมันก็เลยถูก โดนสื่อออกมาแบบนี้ นะครับโดนสื่อออกมาเหมือนประมาณว่าเฮ้ยโรนัลโด้นายจะ ก้าวล้ำเส้นกุนซือไปแล้วนะล้ำเส้นโซชาไปแล้วเนี่ย มุมมองผมเลยผมไม่ได้เข้าข้าง โรนัลโด้สักเท่าไหร่นะฮะว่าที่บอกว่าโรนัลโด้ถูกต้องทำอย่างนั้นไม่ได้ว่าพูดแบบนั้นนะแต่ ด้วยคนที่ดูเกมมาอย่างผมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นช็อตนั้นฮะ ก็คือโรนัลโด้เขาไม่พอใจฮะ เขาไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ให้ใบเหลืองเหลืองแดงเลยล่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าโวยวายทั้งบรูโน่ด้วยเนี่ย แต่พอในจังหวะอื่นมันก็ไม่ได้ว่าเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะฮะดังนั้นจะมาตัดสินใจแค่ภาพเดียวแค่ตรงนี้ออกมาผมก็ว่ามันไม่แฟร์กับโรนัลโด้ นะครับแล้วการที่เฟอร์ดินานด์มาแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรนะฮะกับการที่เรียกว่าส่งเชื้อเพลิงให้ใกล้ถังน้ำมันนะฮะ ผมมองว่าเพิ่งเข้ามานี่ก็อย่าให้มันมีอะไรเลยฮะทุกคนจริงๆผมก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับโซชาหรอกฮะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากที่จะให้ใครก็ได้นะครับ ที่จะมาจุดไฟในแบบนี้ในทีมเนี่ยทีมควรจะสามัคคีกันฮะ ควรจะไปต่อไม่ใช่ที่จะมาลักษณะเหมือนว่ายุแยงตะแคงรั่วแบบนี้ นะไม่รู้ว่าท่านอื่นมองมุมนี้อย่างไรกันบ้างนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่อะไรหรอกจริงอยู่นะครับว่าถ้าเราเอายกไปเปรียบเทียบกับโมเมนต์ว่าเฮ้ยโรนัลโดเขาไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกนะ ทุกคนน่าจะจำที่ยูโรได้ใช่ไหมฮะ ก็คือหลายคนก็ยังแซวทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะว่าเฮ้ยเนี่ยโรนัลโดรู้ไหมว่าเขาเนี่ย เป็นเดอะแบกของแท้นะครับนอกจากจะเป็นนักเตะแล้วเนี่ยยังคงเรียกว่ามีส่วนในการบัญชาเกมเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากุนซือเสียด้วยซ้ำแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับโปรตุเกสเนี่ยก็คือเขาก็จะให้เครดิตของโรนัลโดเนี่ยในบทบาทตรงนี้ นะเอาซะจนแบบว่าทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในทีมเนี่ยไม่กล้าที่จะหวือหือสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะฮะว่า คนที่วิพากษ์วิจารณ์มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า มันจะไม่ถูกนะครับมันก็อาจจะมีส่วนถูกบ้าง แต่เราจะมองเข้าข้างมุมมองนั้นเนี่ยมากหรือน้อยนะฮะถ้ามองมุมที่ว่าเสถียรภาพในทีมถ้าสมมตินะฮะ ถ้าสมมุติว่าโซชาเขาเก็บเรื่องนี้ไปคิดแล้วบอกว่าเฮ้ย นี่เพิ่งเข้ามานะให้แล้วก็เป็นนักแข่งนักเตะ หลุด2ครั้งแล้วนักเตะรุ่นน้องของเราเนี่ยแล้วมาแบบอย่างนี้แล้วเด็กๆในทีมเนี่ยก็ไม่เคารพเราแล้วก็จะไปเคารพโรนัลโด้มากกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าจะคิดในแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ดีกับทีมแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าสมมติว่าโซชาเขาไม่เล่นด้วยกับ เฟอร์ดินานด์นะครับที่แย่ไฟเข้ามาเนี่ยหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่โรนัลโด้เข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า มันไม่ใช่ผลดีกับแมนยูหรอกการที่ได้ CR7 มาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าบริหารจัดการยากเสียด้วยซ้ำเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าโซชาเขาปล่อยไปได้เนี่ยแมนยูน่าจะ กลับมาแข็งแกร่งได้นะฮะทุกคน ดังนั้นก็รอดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่คุมเกมแล้วก็พลาดนะครับไปแพ้ให้กับยังบอยเนี่ย จากกระแสก่อนหน้านั้นก็คือแฟนบอลก็เริ่มที่จะไม่ปลื้มนะครับโซชาพอสมควรตอนนี้ก็กระแสตีข่าวมาหนักว่าเฮ้ย ถึงเวลาหรือยัง พิจารณาตัวเองได้ไหม คนนั้นคนนี้น่าจะเหมาะกว่าหลีกทางไหม อะไรประมาณนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งมองว่าถ้าโรนัลโด้ จะแขวนสตั๊ดที่นี่เนี่ยไม่ต้องไปไหนนะอยู่ยาวเลยนะฮะอยู่แทนโซชาไปอย่างนั้นอย่างนี้ถึงขนาดนั้นจริงๆอ่ะ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นจากคนนอก ความจริงผมมองว่าในเกมเขาไม่น่าจะรู้สึกอะไรหรอกเอาจริงๆนะฮะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่คนที่อยู่ข้างนอกต่อให้เป็นอดีตนักเตะของทีมจะให้จะสนิทกับนักเตะสนิทกับโค้ชสนิทกับกุนซือขนาดไหนก็ตามแต่มาในลักษณะนี้ผมก็ว่ามันไม่ดีอะนะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็รอดูนะครับว่าปฏิกิริยาของโอเลกุน่าโซชาจะว่าอย่างไรกับประเด็นนี้รวมทั้งคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะฮะแล้วก็ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับจะมีเกมในลีกอยู่นะครับให้ได้ลุ้นกันอยู่ก็หวังว่าแมนยูจะไม่พลาดพลั้งอีกนะฮะก็คือสถานการณ์ในตอนนี้ก็โดนโจมตีโดนค่อนแคะอยู่เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ในส่วนของผู้มาใหม่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแน่นอนไม่ธรรมดาฮะ ก็คือ2 นัดเนี่ยซัดไป3ลูกเนี่ย ถือว่าสุดๆเลยนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆแล้วผมค่อนข้างประทับใจใน moment หนึ่งนะครับที่เขาเนี่ย ก่อนลงสนามมันก็จะมีรอบ warm up ใช่ไหมฮะก่อนลงสนามเตะกันจริงๆเนี่ยกับยังบอยนะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ย รอบซ้อมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาจะโรนัลโดจะเตะบอลนะครับซัดเต็มข้อแล้วบอลนี่มันก็ไปกระแทกใส่ศีรษะของเจ้าหน้าที่สนามนะครับ ผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีท่านหนึ่งแกก็ ไม่ได้หันหน้านะมันโดนข้างหลังแต่มันก็โดนแรงอ่ะถึงขั้นแบบว่าล้มทั้งยืนนะครับ เหมือนอาการจะเป็นลมเป็นอะไรเลยนะฮะขนาดนั้นเลยแล้วก็โรนัลโดเมื่อเห็นนั้นก็รีบกระโดดนะครับวิ่งเข้าไปหานะครับแล้วก็ไปพูดคุยนะฮะ ที่เราได้เห็นตามคลิปตามอะไรก็คือพยายามจะแบบว่า เรียกสตินะฮะเรียกสติ พนักงานหญิงท่านนั้นนะครับอาจจะให้คุณโอเคอยู่ไหมทำไม้ทำมืออะไรประมาณนี้เหมือนประมาณว่าบอกว่าโอเคคุณยังมีสติอยู่ไหมให้แบบแสดงสัญลักษณ์ทางมือในตอนนั้นนะครับแล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คือโรนัลโดเนี่ยได้ให้เสื้อนะครับกับ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับโอ้โห เจ็บตัวแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าก็ไม่น่าจะเจ็บมากมายเท่าไหร่หรอกแต่ได้เสื้อโรนัลโด้มาแล้ว ได้ตอนที่โรนัลโด้กำลังเป็นกระแสกำลังพีคอยู่ในตอนนี้ไม่ธรรมดาฮะ สุดๆถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยผมว่า น่าจะ6หลักเลยแหละถ้าตามบ้านเราอย่างต่ำๆนะ <laughs> น่าจะ6หลักนะครับไม่แน่ใจว่ามีลายเซ็นไหมคงไม่มีหรอกถ้ายิ่งมีลายเซ็นยิ่งจะแบบว่ามูลค่าทางการตลาดจะสูงแต่ขนาดนี้เนี่ยมันก็สูงพอแล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่ของปลอม 100% มีภาพการมอบการให้การอะไรกันรู้ว่าเป็นของแท้ 1,000,000%ที่ รับจากมือโรนัลโด้นะฮะแล้วก็เขาได้สัมผัสตัวกับโรนัลโด้ด้วยนะครับได้จับมือได้จับอะไรในช่วงที่แบบว่ากำลังปฐมพยาบาลกำลังอะไรกันอยู่นั่นแหละโอ้โหถือว่าเป็นหนึ่งในโมเมนต์นะครับเอาง่ายๆว่าตอนนี้ขยับตัวทำอะไรนี่ก็หล่อกันไปหมดเลยฮะสำหรับ CR7 ในนาทีนี้นะทุกคนอ่ะโอเคนะครับจะลงเอยยังไงประเด็นดราม่าใครที่มีข้อมูลเชิงลึกกว่าผมที่ได้ติดตามกันมาก็เอามาร่วมคุยร่วมแลกเปลี่ยนผมอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเจาะลึกมากมายยอมรับว่ายังประมาอยู่แล้วก็ยังไม่มีเวลาเต็ม 100% นะครับที่จะไป ตามเก็บข้อมูลตามวิเคราะห์อีกอย่างผมก็ห่างหายจากการดูบอลไปก็ยาวนานพอสมควรนะครับเลยไม่คล่องตัวเหมือนกับการทำรายการเกี่ยวกับ MotoGP หรือว่า F1 ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครที่เพิ่งมาแล้วจะทำไมตะกุกตะกักทำไมติดขัดเหลือเกินเนาะโอเคนะครับรักษาสุขภาพให้ทุกคนนะครับพรุ่งนี้หรือไม่ก็โอกาสต่อๆไปก็มาเจอกันใหม่คืนนี้สวัสดีครับ